สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้มาลุยป่าอ้อยค่ะ ตีเล็กพามา ตั้งใจว่าจะมารีวิวรถตัดอ้อยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะทุกคน รถสิบล้อติดลมพี่น้อง จะทำการดึงนะคะ โอ้ย หาช็อตเด็ดให้ตีเล็กดีเถอะวะ ตีเล็กได้ช็อตเด็ดอีกแล้ว ตอนนี้กำลังรอโซ่อยู่นะคะทุกคน รถมาแล้วค่ะ น่าจะเป็นรถขนโซ่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เรารอโซ่มาดึง ไม่มีโซ่นะคะ น่าจะคันนี้แหละ เดาเอาดิพี่น้อง ว่ารถคันนี้เป็นรถอุปกรณ์ แม่นบ่เพิ่งมาเปิดไร่นะคะ เพิ่งมาเปิดสวนใหม่นะคะ สวนอีกสวนหนึ่ง ก็ติดอย่างนี้เขาก็เลยย้ายนะคะ ย้ายมาวุฒิตีก็มาถ่าย แต่วุ้นอยู่บนรถเนาะ แต่ถ่ายได้เนี่ย ตัดเท่าที่เห็นนี่แหละ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ก็ติดลมนะคะ ไม่ว่าฤดูนี้เนี่ย ปีนี้แล้วกัน ปีนี้ปกติ ฝนมันปีก่อนก็ยังว่าฝนมาแรงแล้ว ปีนี้มาแรงกว่าก็เลยตามสภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำนาทำสวนอ้อยก็
เอาละเตรียมตัวครับ
รถติดนะคะ ต่อไปก็จะดึงนะคะเอาคือบ่ดึงจากเถื่อ ที่เสียงดังๆนี่เป็นเสียงรถตัดนะคะ เนี่ยรถตัดอยู่ตรงนี้ ก็เลยเสียงดังไปหน่อยเนาะ เอาสิบล้ออีกคันดึง ส่วนรถไถอยู่ข้างหลังนะคะ เตรียมดันนะคะ เตรียมดันช่วยนะคะ ไปไปไปอ้าว ไม่ มันไม่ได้ยินสัญญาณเตือนกันเลย โอ้ มีคนยืนอยู่นะคะ ให้สัญญาณเตือน หนึ่ง สอง สาม โอ้ โอ้ เป๋ เป๋ อุ้ย หวาดเสียวเป๋มากอ่ะ โอ้ ดินยุบ อันตรายนะคะนี่ อันตราย ดินอย่างยุบเลย ปลอดภัยแล้วค่ะ แต่แดดร้อนมาก ลุงจะเข้าร่มก่อน อู้ ดูรอยดินยุบไหม อันตรายเด้นี่พี่น้อง มีโอกาสติดอีกเด้นี่ บ่ต้องว่ามีโอกาสละติดแท้ๆนี่ เพราะว่าดินมันนุ่มๆอยู่ เอาไปห้อยเก่า ล่มอีกแล้วนั่น เอาเอาไปห้อยใดเอา เอา ติดบ่ โอ้ ดูดินมันยุบอ่ะ อู้ เสียว โอ้ ดูรอยสิคะ ดินยุบ เสียว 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 งานนี้มีลุ้นแน่ กว่าจะเสร็จป่าเนี้ย ยังไงก็ต้องติดอ่ะ เพราะว่าวุ้นดู เอา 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 ดินยุบแล้วฝั่งนู้น โอ้โห เป็นรอยไปเลยวะ โอ้ย หวาดเสียว หวาดเสียว โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน บ๊ายบายค่ะ